ยำหนังควายแอฟริกา
อืม ลำสองครับผมโอ้ยเด้งเด้งมันเด้ง
น่าจะพอดีแล้วฮะ
มันเด้ง
อะไรละละอะไรละละ
คลิปวีดีโอนี้อาจไม่เหมาะสำหรับเยาวชนการดื่มสุราเป็นอันตรายต่อสุขภาพ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนครับ สวัสดียามแลงฮะ วันนี้ มีกิจกรรมกันนิดหน่อยฮะทำเมนู หนังควายจีหนัง เมนูหนังนะฮะ วันนี้เพิ่งเลิกงานมาครับผมทิ้งวิทายนี่นะป่ะ <laughs> พอสภาพ
เกิ้งตัวเกิ้งตัวได้
วันนี้เพื่อนมาจากแอฟริกาครับผมเอาหนังควายมาฝาก
ห่อ อืม <laughs> ห่อหนังควายป่ามาจากอันแอฟริกามาเฮ้อ
หนังควายป่าครับ จุดไฟกันครับผมอย่างแรก ดูบรรยากาศนะผมตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะฮะตอนนี้
บ้านบินมันมีกล้วยด่างนะครับต้นนี้ประมาณเกือบแสนครับผม ด่างธรรมชาติครับเหลืองอำลามครับ
ตาย
<laughs>
เจ้าของหนังควายไว้นี่จะทำเมนูอย่างกี้นะ
กะว่าจะ ต้มให้เปื่อยครับยำหนัง
อ๋อยำหนัง
โอเคครับผม
ยำหนังควายแอฟริกา
อืม
วันนี้ยังเป็นทางการหรือยัง
ยังเออ
กะ อ๋อก็สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่อง MC05 ด้วยนะฮะวันนี้เป็น EP พิเศษครับผมวันนี้อยู่กัน2คนฮะเดี๋ยวเพื่อนตามมาอีกครับผมทีมงานฮะ ดูบรรยากาศรอบๆไอ้นี่ตอนเย็นเวลาประมาณกำลังจะ6 โมงฮะดู
Okay.
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากครับผมมันไม่ใช่ มันเป็นเขาเรียกว่า ไอหมอก ไอหมอก ไอหมอกควัน
เฮ้ยเหี้ย
ก็เริ่ม
หมอกนักเกิน
หมอกโคตรเยอะ อ่ะไอ้จริงๆครับผม
เออ
บรรยากาศดีมากฮะตอนเนี้ย
กินขี้แทนหน่อย
พาดูบรรยากาศเอ่ะ นี่ ข้างล่างก็จะเป็น โนนสโลปลงไปนะครับผมนี่เขาเรียกว่าโนนฮะข้างหลังก็จะเป็น สวนส้มแล้วก็ลำธาร นะฮะ มีทางลงมาเป็นโนน ปลูกพืชผักครับผมปลูกผลไม้ ครับ อันนี้ที่ให้หมาอยู่ <laughs> นี่จะเป็นพวก ผักตามธรรมชาติครับมะนกมะละขี้นก ก็จะเป็นต้นส้มปลูกส้ม นะฮะ มะนาวกล้วยพืชผักสวนครัวต่างๆครับ
ค้อน
อ่ะถึงเวลาทุบเหรอ
กระมัง ค้อนกระมัง
เดี๋ยวไปเอาค้อนกัน แม่ค้อนเนาะ เบิร์ดเลยเหรอ
เนี่ย
อ๋อ
ทีเนี้ยทำนั้น เนี่ยมืองมเนี่ยเนี่ย เอามือเขางมเนี่ย
เบิร์ดนี่อ๋อค้อนนี่พอมามุย ครับแม่ อ๋อมุย ทำการตุ๊บ
<coughs> พม่าลำขวานแล้วฮะ <coughs> น้ำจิ้มเหรอ
แก้ม เอาหัวนั่นน่ะตา เหนียว
อืม
<coughs> หนังควายไหม
เหมาะ
ครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับผมท่านผู้ชมฮะ เราก็เผาไปแล้วก็ทุบไปเรื่อยๆฮะ ในตรงนี้ <coughs> เราก็จะนำไปแช่น้ำมาก่อน
อืม
เอาไปแช่น้ำ
อืม
นำไปแช่น้ำแล้วก็มายำครับผม
โอ้เหมาะดึงหัวนะ เหมาะ เนี่ย
อย่า
เออดึงไปเลย
โอ้หอนหอน <laughs> อดได้อดได้ มันหอมมาก หอมหอมหอมนี่ หนังใหม่ครับหนังใหม่ เอาไปล้างน้ำ
โอ้
นั่นโอ้โห
ย
นึกว่าลอมเข้าไปในหูเลย
อะไรอ่ะแค่นี้ นั่นหรอวะ
ได้ ล้างน้ำ
หม้อ
ตัวแจ่ป่ะผมจิกะ
เดี๋ยวต้มเลย ต้มมันเปื่อยไปเลย
เอาต้มมันเปื่อยไปเลย
อืม ล้างสองสามน้ำครับเดี๋ยว
อันนี้มันหนังควายหรือว่าปลาไหลครับเนี่ย <laughs> พอยังไปเยี่ยน
อืม อืม โอเค นะครับไปต้มกัน ต้มสองน้ำครับ
ไปต้มต่อ ต้มน้ำให้เดือดครับผม ต้มแล้วก็เอาหนังใส่ลงไปนะฮะเพื่อให้มันคาย ที่มันไหม้ออกนะครับจุดดำๆนะครับผมให้มันเปื่อยนะฮะ ต้มประมาณ 2-3 น้ำนะครับ ระวังล้อ
น้ำแดง
ทุกคลิปแม่งต้องมี <laughs> มันคือสไตล์ครับผมมันคือสไตล์นะฮะ เนี่ยดูหมอก
ไปครับ
นำ
น้ำหนังควายครับผม
หนังที่เราล้างเมื่อกี้นะฮะสะอาดพอสมควรแล้วต้มไปอีกทีนึง เพื่อให้ตรงเกล็ดดำๆนะฮะที่มันตรงที่มันไหม้นะฮะ ให้มันเปื่อยออกนะฮะ
พอเปลี่ยนครับ
เปลี่ยนได้แล้ว
ไปเลยเนาะ นี่เราอันดำๆเอามาลอง
น้ำสอง ทำการนอกน้ำเย็นมานอกน้ำเย็นอีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อให้มันเด้งให้มันนุ่มนั่นเองนะฮะ
Okay.
นอกน้ำเย็นทิ้งไว้
ทิ้งไว้สัก5 นาทีครับ
5 นาทีฮะเดี๋ยวทำการแล้วก็
ต้มต่อ น้ำสอง เนี่ยแคบหมูนุ่มๆเลย
เอามานอกน้ำเย็นแล้วก็เอามาต้มต่อแหละ
นุ่มๆเลยเนี่ย พอมันเด้งมันเด้งเด้งมันเด้งโอ้โหมันเด้ง โหนุ่มปึ๊กเลยอะ
นี่ใส่เข้าไปนี่คือน้ำสองนะจ๊ะ
ต้มน้ำสองครับ
วันหนึ่ง limit กี่น้ำครับเนี่ย
ฮะ
<laughs> วันหนึ่ง limit กี่น้ำ
โอ้ย อย่างน้อยผมสี่ครับ
ทุย
<laughs> น้ำสองครับผมโอ้ยเด้งเด้งมันเด้ง
น่าจะพอดีแล้วฮะเหลือให้มันแบบ
มันเด้งโอ้
ที่มันเป็นเกล็ดไอ้ที่มันเป็นอย่างนี้หน่อย มันหอมครับ
หอมครับผม
เนาะถ้ามันใส่เกินไปมัน
เปิ้ล มันมีรสชาติครับผม
ให้มันหอมๆหน่อย
ต้องยำแบบ ต้องยำแบบสูตรผมเขาครับถึงจะอร่อย
มันก็มาซะตอนเย็นเลยนะครับเอาซะมืดเลย มาแบบไม่ทันตั้งตัว
ไอ้ใบมะกรูดเอามาก่อน
ตะไคร้ใบมะกรูด
ตะไคร้ใบมะกรูด ค่ะนี่ นั่นล่ะ
นี่ ข่ากับมีนี่ครับผมอันนี้เขาเรียกว่าการ ถนอมอาหารนะฮะไม่ต้องเอาแช่ตู้เย็นถ้าแช่ตู้เย็นมันจะแห้งนะฮะ
อันนี้อย่างว่าขมิ้น
ขมิ้น
ขอหน่อย
นี่แหละเราต้องเอามาฝังดินไว้แบบนี้นะครับนี่ข่าอยู่นี่นี่เขาเรียกว่าการถนอมอาหาร
หาหวานละ
ยัง
จางเกลือจางเกลือ
ใส่เข้าไปเดี๋ยวเกม แม่งเกมตลอดอะ คลิปกูแม่งเกม
ที่ไหนนะ
อ่ะท่ารวยท่ารวยนี่ไหน
มันจะได้ว่าไฟลวกก็บา
<laughs>
แล้วแบบ
โรยผักเข้าไปย้ำเข้าไป
โอเคครับ
ประมาณนี้ฮะ
ลวกปากไว้ อ่ะเรียบร้อยครับ
อ่ะใส่จานครับ Very good very good very good
ละละละ ละละ
โอ้ย ฮ้อนฮ้อน
น้ำตาไม่ไหล
โอ้ยถือไว้ถ่ายนะโอ้ย
มาต่อหมอ
ก่อนจะชิม เข้าเอาเข้ามาก่อนข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเหนียวฮ้อน
เดี๋ยวจะหาไว้พวกนี้ไม่กินข้าว
ลักจิมบะ เจอของลำจะอีไปเหลือ มานี่มานี่
นี่ครับกระติกเข้า
แอร์ร้อนๆจาก
พอดีพาเพื่อนมาด้วยครับ
หอมบ่หอมบ่ อ่ะเธอหอมมันเนาะนอนเฝ้าเลยนอนเนี้ยเดี๋ยวให้กิน
นี่อันนี้คือเมนู
หนังยำหนังยำ
หนังยำหนังครับผม
หนังยำต้มยำหนัง
ต้มยำหนัง เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วครับที่บ้านเริ่มหนาวแล้ว
เข้าหน้าหนาวครับ
ครับผมเชียงใหม่นะฮะ ไม่ต้องกลัวโควิดนะครับมาเลยครับ มีทุกที่
<laughs>
เอาพูดเล่นพูดเล่นเราต้องอยู่กับโควิดนะครับเราต้องอยู่กันไปอีกประมาณหลายปีนะฮะกว่ามันจะหมดไปนะฮะขอให้ทุกคน การ์ดอย่าตกครับผม ดูแลตัวเองด้วยครับผมรักษาสุขภาพนะฮะ อย่างน้อยต้องฆ่าเชื้อก่อนครับผม <laughs> ตลอดเลย
สั่นละ
เราไม่ได้กินทุกวัน วันนี้เปลี่ยนสีเลย
เขาเรียกว่าวอสก้า เสือ เสือ
เดี๋ยวคลิปนะครับ
<laughs>
ตอนนี้ทีมงาน อยู่กับลูกกับเมียกัน
ทีมงาน โอเคครับผมวันนี้ ขอมาต้มยำ หนังควายครับโอ้เพื่อนอยู่แอฟริกาส่งมาให้ โคตรอร่อยครับผม ช่วยกดซับจักใครตัวเนอะ ค่าก็มีนะครับผม
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับเดิน
ขอบคุณที่ติดตาม MC05 คลิปต่อไปพวกผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปของพวกผมนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กด Subscribe ด้วยนะครับผมคนละหนึ่งสับฮะ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผมสำหรับช่อง MC05 นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะคอนเทนต์ต่อไปทุกคนอยากให้พวกผมไป แดกอะไรที่ไหนก็ใต้คอมเมนต์เลยแล้วกันนะครับผม วันนี้ขอตัวไป sleeping ก่อนแล้วกันนะฮะได้เวลานอนเนี่ย ขอบคุณครับ
คำคมคำคมขอบคุณเสือ ที่ทำให้เหยื่อมีความสุข